สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ลำยอง Story กำลังหามุมนั่งชิลริมชายหาดค่ะ ก็พกอุปกรณ์มาด้วยนะคะ ไม่ใช่แผงลอตเตอรี่นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรามาใช้กางโต๊ะนั่งกันชิลๆนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าวันนี้ฝ้ายเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ โหบรรยากาศวันนี้แบบว่า ชิลมากนะ อันนี้คือสวนสาธารณะหาดสำราญค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่พัทยานะคะ สามารถมานั่งชิลตรงนี้ได้เลยนะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวเมืองพัทยาค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะมาตั้งโต๊ะกันก่อน ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้นะ ซึ่งวันนี้ฝ้ายเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเรียบร้อยค่ะ คือบรรยากาศข้างหลังฝ้ายตอนนี้นะคะ โห บรรยากาศแบบชิลมากๆเลย วันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มานั่งกันริมชายหาดค่ะ นี่นะคะ โต๊ะ ก็เป็นโต๊ะปิกนิกนะคะ สะดวกมากๆแล้วก็แข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวกางให้ดูนะคะ ง่ายมากๆเลย ข้างในก็จะมีขาโต๊ะแบบนี้นะคะ กางขาโต๊ะค่ะ โต๊ะปิกนิกเรานะ เก้าอี้ค่ะ วันนี้เอาเก้าอี้มา2ตัวนะคะ เก้าอี้แบบนี้นะคะ พกพาสะดวกง่ายมากเลย แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบนั่งชิลริมทะเลหรือว่าในพวกสวนสาธารณะนะคะ พกง่ายค่ะ กางปุ๊บ นี่นะคะ สำหรับวันชิลๆแบบนี้นะคะ ฝ้ายก็เอาโต๊ะปิกนิกแล้วก็เก้าอี้แคมปิ้งมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เก้าอี้นะคะ ตัวละ 180 บาท ค่าส่ง 64 บาท สำหรับโต๊ะปิกนิกตัวนี้นะคะ จะบอกว่าทนทานมาก โต๊ะปิกนิกนะคะ ราคา 298 บาท ค่าส่ง 47 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบนั่งชิลๆริมทะเลหรือว่าในสวนสาธารณะนะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ก็ฝากกดติดตามช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ